สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนำเด้อค่ะ มื้อนี้มาพบกับช่องฮักนก ชาแนล ชาแนลเด้อค่ะ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน น้ำยากะทิตีนไก่เด้อค่ะ
โอ้ น้ำยากะทิตีนไก่นะคะพี่น้อง แต่ไม่มีตีนไก่
เพราะว่า
เพราะว่า
ซื้อบ่ทัน
แล้วก็มีลูกชิ้นปลามาแทนนะคะพี่น้อง
ข้าวปุ้น
นั่งไปฟ้าก็ฮ้องนะพี่น้อง
อันนี้ซื้อหรือเฮ็ดเองน้องวุ้น
ซื้อค่ะ
อย่ากระพริบตาหลาย มันหนาว
เออว่าคือบ่ใส่เสื้อแขนยาว เธอว่ายน้ำ
บ่วุ่นเพิ่งกระพริบตามันก็เลยหนาว
นู่นก็เผ็ดตลอด
ก็ตอนแรกบ่ได้นั่งข้างไง
ผู้ดำนั่งข้างหุ่นผู้ดำยังบ่บอกเลย
เพราะน้ำตัวใหญ่เนาะ
พ่อดำไม่ได้เบิ่งนกนะคะน้อง ลูกชิ้นปลาหมึกละลายในปาก
ถ้าของภาคใต้นี่สิเป็นน้ำยา น้ำยาหยังนะ แกงไตปลาหรือเปล่า
บรรยากาศอยู่ทุ่งนานะคะพี่น้อง ฟังเสียงเขียดน้อยฮ้องไปนำนะคะ ก็คือว่าทุ่งหนึ่งนี่สิมีเขียดน้อยนะคะ แต่น้องได้ยินเขียดเสียงโตสองโตเองที่เขียดน้อยฮ้องอะ
บางตัวยังจำศีลอยู่หรือเปล่า
มันสิฮ้องทุกทุ่งนะคะ ทุ่งใดมีเขียดน้อยมันสิฮ้อง
เขียดน้อยแต่ว่าฮ้องเสียงดัง
แม่น เออ มันเป็นคนฝรั่งปะเนี่ย
แม่น
ผมทอง
ผมสีนี้แต่เกิดแล้ว ตั้งแต่อยู่กับคุณจันทร์เหรอ
เหรอ
แม่น พี่น้องคนใดสนใจนะคะ สนใจน้องงัว น้องควาย แคบหมู หมูยอ ส้มตีนงัว ส้มตีนหมูนะคะ สามารถทักแชท แอดไลน์ หรือว่าใต้คอมเมนต์ได้เลยเด้อค่ะ
เออ ว่ามีแฮงออกบ่เนี่ย
บ่มี
เหรอ เป็นหยังคือบ่มี
เรียนมามันเหนื่อยเนาะ
หนูยังเห็นเอาไว้ติดอยู่เลย
เต้นหยัง
นู่นเทียบไปอยู่
แล้ว
เอากับ เพราะว่าเออไว้เต้นได้
บ่ได้เต้นนะคะพี่น้อง เฮ็ดแนวนี้ซื่อๆ ก็เฮ็ดนั่น บ่ได้เต้น ถ้าเต้นมันก็ต้องแบบอันนี้
ลุกนำนะคะเนาะ ลุกนำนะ ลุก ลุกเลย อะ อะ นี่นะคะ วายก็มีเพื่อนชื่อ น้องจำชื่อหมู่อ้ายวายบ่ได้นะคะพี่น้อง
แต่เอื้อยจำชื่อหมู่น้องวุ้นได้ ชื่อว่า
น้องมาฮ้องปะเนี่ย
บ่
เมื่อกี้ได้ยินนะคะพี่น้อง ก็อย่าลืมซื้อของซอยทางเฮานำเด้อค่ะ สนใจทักแชทแอดไลน์หรือว่าโทรมาก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง ทางเฮามีเบอร์โทรนะคะ ย้านว่าเป็นเพจปลอมก็สามารถโทรได้เด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพจปลอมเดี๋ยวนี้มันก็หลายนะคะ บางเทื่อคนอื่นก็อิจฉาเฮานะคะ แบบทำเพจปลอมขึ้นมา เพราะว่าทางเขาน่ะขายบ่ค่อยได้ส่ำร้านเฮานะคะพี่น้อง ก็อย่าลืมนะคะพี่น้อง ลองโทรเช็คก่อนนะคะพี่น้อง ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ